สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นุชจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำกระเป๋าใส่ทิชชู่แบบพกพาค่ะ ลักษณะการใช้งานง่ายๆเลยนะคะ มีซิปแล้วก็มีทิชชู่ของเราอยู่ด้านใน เวลาเปิดใช้งานก็หยิบจับสะดวกนะคะ ใช้เสร็จก็รูดซิปเก็บไว้ ในส่วนของตัวนี้นะคะจะมีที่ห้อยด้วยนะคะ ที่ห้อยนี้นะคะก็เอาไว้ห้อยกับกระเป๋าด้านนอกนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะนุชจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำกระเป๋าใส่ทิชชู่ค่ะ กระเป๋าใส่ทิชชู่แบบพกพานะคะ วัตถุดิบนะคะ มีผ้านะคะจำนวน2ชิ้นนะคะ ผ้านะคะขนาด 11 คูณ 17 เซนค่ะจำนวน2ชิ้นนี้นะคะ แล้วก็มีซิปค่ะ แล้วก็ มีสายนะคะสำหรับตกแต่งชิ้นงานเอาไว้ห้อย เวลาเราจะเอาห้อยเป็นพวงกุญแจก็ได้นะคะ แล้วก็ทิชชู่นะคะ อันนี้นุชใช้ทิชชู่แบบพกพาชิ้นเล็กนะคะ เพื่อนๆถ้ามีทิชชู่ชิ้นใหญ่ก็ให้วัดขนาดตามจริงเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเย็บกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆทำการต่อชิ้นผ้านะคะ2ชิ้นนี้นะคะ โดยการนำหน้าถูกนะคะชนกันค่ะ แล้วก็เย็บตามมาถึงตรงนี้นะคะ จุดมาร์กตรงนี้ให้ย้ำไว้นะคะ แล้วก็ปล่อยโล่งค่ะ แล้วก็มาถึงตรงนี้เย็บย้ำนะคะ แล้วก็ปล่อยโล่งค่ะ เดี๋ยวเริ่มเย็บไปด้วยกันเลยนะคะ ปล่อยโล่งไว้นะคะ ปรับตัวนี้นะคะให้เป็น A9 A9 จะเป็นการเย็บริมนะคะ กันผ้าลุ่ยนะคะ เดี๋ยวจะพาเย็บเลยค่ะ ริมทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเย็บอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่นะคะที่เราเย็บต่อผ้าเมื่อสักครู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องว่างนะคะเพื่อนๆในส่วนของเทคนิคตอนนี้นะคะนุชจะทำการติดซิปนะคะ หรือถ้าใครอยากใช้แบบโล่งๆไม่มีซิปก็คือตัดขั้นตอนนี้ไปเลยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะนุชจะพาเพื่อนๆนะคะ เย็บซิปประกอบนะคะ วางซิปลงลักษณะนี้นะคะ คว่ำด้านถูกนะคะ ลงไปหาผ้าตรงนี้ค่ะ เย็บริม แนวตรงนะคะ เดี๋ยวดูที่นุชเย็บเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เปลี่ยนตัวตีนผีใหม่ก่อนค่ะ เย็บตามเลยนะคะเพื่อนๆ พอใกล้จะถึงตัวตรงฟันซิปตรงนี้นะคะ ตรงที่รูดนะคะ ปักเข็มลงนะคะ ยกตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็รูดซิปกลับไปก่อนค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งด้านนะคะ เย็บซิปอีกด้านหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเย็บซิปเสร็จแล้วนะคะ หันมาดูด้านนอกค่ะ จะได้ช่องลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราเย็บตรึงด้านนอกอีกทีนึงค่ะ ลักษณะการเย็บตรึงนะคะ เย็บลักษณะนี้ค่ะ วนมาย้ำไว้นะคะ เดี๋ยวเริ่มเลยค่ะ ลักษณะการเย็บที่เราเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านในค่ะ ต่อไปนะคะ พับผ้าอีกฝั่งนะคะ มาชนกันในลักษณะนี้ แล้วก็เย็บตรงนี้แนวตรงเลยค่ะ เย็บลักษณะนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เพิ่มให้เป็น A9 ค่ะ ในการเย็บริมโดยรอบเลยค่ะ เปลี่ยนตีนผีกลับมาเป็นตีนผีแบบเดิมด้วยนะคะ เย็บย้ำด้วยนะคะ ตรงที่เรานำห่วงเข้าไปด้วยนะคะ ผ้าสำหรับคล้องห่วงนะคะ เช่นเคยค่ะ ปรับไปที่ A9 นะคะ แล้วก็ทำการเย็บริมนะคะ ไม่ให้ริมผ้าของเรานะคะ หลุดลุ่ยค่ะ เย็บเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ลักษณะของ กระเป๋าสำหรับใส่ทิชชู่นะคะ ที่อยู่ด้านในค่ะ ต่อไปนะคะ เราทำการกลับด้านนะคะ ใช้ไขควงนะคะ หรือปลายกรรไกรนะคะ ในการดันทรงตรงช่วงมุมนะคะ ให้เข้าที่เข้าทาง ให้เข้ารูปรอยสวยงามค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะลองใส่ทิชชู่ให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ลักษณะของการใส่นะคะนุชจะทำขนาดนะคะ ให้มีความหลวมโดยรอบนิดนึงนะคะ เพื่อให้การใช้งานที่ง่ายขึ้นค่ะ รูดซิปนะคะ เวลาใช้งานนะคะ เปิดตรงด้านในตรงกลาง หยิบออกมาใช้งานได้อย่างสบายเลยค่ะ พอใช้แล้วนะคะ เราก็รูดเก็บเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้นะคะห่วง ถ้าเราจะไว้ห้อยกับกระเป๋านะคะ นำห่วงมาติดเลย แค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆน่ารักมากๆเลยค่ะ ทำง่ายด้วยนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นุชนะคะ ทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย